ค่ะ มื้อนี้สาวรันไปแล่นมา โชคดีเห็นขุมทรัพย์แล้วค่ะพี่น้องเอ้ย ไปได้ขุมทรัพย์ ไปเห็น spider flower หรือไอ้ผักเสี้ยนป่านะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ เดี๋ยวสาวรันสิคั้นส้มเด้อค่ะเด้อ ส่วนผสมเฮาก็จะมีน้ำข้าวค่ะ น้ำข้าว ข้าวเหนียวเราแช่นะคะ แล้วก็จะมีเกลือค่ะ แล้วก็จะมีผงชูใส่นิดหน่อยจ้ะ สาวรันก็เอาผักเสี้ยนลงมาล้างค่ะ ภาชนะล้างสะอาดแล้วนะคะ The sink ค่ะ ล้างซิงค์สะอาดแล้วค่ะ ก็เตรียมตัวคั้นเด้อ สาวรันขอตัวคั้นก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งจ้า นี่แหละค่ะ สาวรันก็คั้นให้นิ่มซะก่อนค่ะ คั้นไปเรื่อยๆจ้ะ แล้วก็ยังค่อยผสมเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาวรันดีใจหลายค่ะ ทุกปีเดือนพฤษภาพุ้นเด้ค่ะ สาวรันก็สิได้กิน บัดนี้แล่นไปพ้อค่ะ แต่บ่ได้เอามาหลายดอกค่ะ เอามาส่ำนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าทำแค่พอกินเนาะ ผักเสี้ยนคันเฮาเฮ็ดไว้แช่แข็งไว้มันก็บ่แม่นล่ะค่ะ เราต้องกิน อยากก็จั่งค่อยไปเอามาค่ะ อยากจั่งค่อยไปเอามากินค่ะ พี่น้องคะ ตัวบ่คะ เดี๋ยวสาวรันขออนุญาตล้างน้ำเขียวเพิ่นออกก่อนเด้อค่ะเด้อ แล้วค่อยสิได้ผสมจ้ะ ภาชนะสาวรันทำความสะอาดแล้วเด้อค่ะเด้อ จ้า นี่ล่ะค่ะพี่น้อง สาวรันล้างแล้ว เขียวดีบ่ค่ะ อีกหน้อยก็เป็นได้กินกับพริกปลาย่างค่ะ พุ้นค่ะ ยอดอวบๆเด้อค่ะมื้อนี้ พุ้นนะ สาวรันสะออนหลายจ้ะ ไปแล่นพ้อค่ะพี่น้อง สะออนคักเนาะค่ะเนาะ สาวรันก็สิใส่เกลือลงไปอีกหน่อยหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าในน้ำซาวข้าวสาวรันใส่ไปแล้วค่ะ ผสมแล้วค่ะ ก็จะ นี่ค่ะ ส่งๆให้เข้ากันจ้า ส่งๆให้เข้ากัน ส่งๆแปลว่า ส่วนผสมเด้อจ้ะเด้อ ส่วนผสมสาวรันก็เว้าบ่เป็น ลางเทื่อก็ว่าปรุงเด้ สาวรันก็ได้ <laughs> เว้าบ่เป็นจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็จะได้กินกับแจ่วเด้อค่ะบาดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายละบาดนี้ นี่ค่ะ ทีนี้สาวรันก็เตรียมน้ำ เตรียมน้ำซาวข้าวกับผงนัวหน่อยนึง แล้วก็อิหยังล่ะ กะเกลือแค่นี้ล่ะค่ะ ก็น้ำซาวข้าวเฮานี่ล่ะ น้ำไอ้แช่ข้าวเหนียวเฮานี่ล่ะค่ะ เขาเอิ้นน้ำข้าวหม่าข้าวบ่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ขอโทษเด้อค่ะเด้อ ใส่มือล่ะค่ะ <laughs> มีไผกินนำสาวรันดอก สาวรันกินผู้เดียว อย่าปากเด้อพี่น้องเด้อ ค่อย เอาละค่ะ บัดนี้แค่นี้ล่ะค่ะ แล้วก็รอจัก 3 มื้อก็ได้กินละค่ะ แซ่บค่ะ ผักเสี้ยนอยู่นี่ เอาละค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์สาวรันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ